อ้าวครับ วันนี้ วันว่างฮะ ขายตลาดนัดตอนบ่ายอย่างเดียวครับวันนี้ ไม่ได้ไปไหน ต้องเก็บมะเขือครับ มะเขือเปราะ เยอะมากครับ เจอฝนสองสามวันติดต่อกัน โอ้โหดกมากนี่โตเต็มที่แล้วครับ นี่ เขือเปราะเขือตอแหลกระเจี๊ยบ ปลอดสารพิษครับนี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นฮะ ธรรมชาติ เมื่อวันซืนนี้เก็บไป ฝากแม่ครัวแม่ทันแม่แอร์ โอ้ ติดใจใหญ่ฮะว่ามะเขืออร่อยมาก มันหวานฮะ ผมไม่ได้ฉีดยา เป็นมะเขือปลอดสารพิษ เป็นมะเขือปลูกธรรมชาติฮะ ตอนนี้ดกมากฮะ เก็บนานนะ ดูฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวแม่น้องอาร์มมาช่วยมาช่วยเก็บอีก ไปเก็บคนเดียวไม่ไหวแล้ว เพราะเยอะจริงๆฮะ เยอะมาก เดี๋ยว อ้าว เก็บมาแล้วครับเก็บมาแล้วครับ ได้เยอะนะอะไรลองเทดิ อื
นี่เลยเมื่อเช้า
ม นี่ฮะนี่มะเขือเปราะ
เนี่ย
เฮ้
อันนี้อาหารเสริมอันนี้ของเสริม
นี่มะเขือเปราะนะฮะ เดี๋ยวไปเก็บอีกรอบนะ
ใช่
เก็บยังไม่เสร็จเลย
แม่เหมียว แม่เหมียว
โอ้โห <laughs> นี่ฮะ นี่ไม่ได้เก็บ สองวันสามวันนะ โอ้โหนี่ลูกขนาดนี้นี่อ่อนนะฮะอ่อนนะ
ใช่
นี่
อ่อนมากเลยค่ะ
อ่อนครับ อ่อน
แบบนี้ดูอันนี้
<laughs> สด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 
อันนี้ กินดิบๆอันนี้กินดิบๆล้างล้างแล้วก็กินดิบๆอร่อยมากเลยค่ะ
มะเขือเปราะ เก็บ เก็บรวมกันมานะนี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
มันจะ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบมันมันจะกรอบ
กระเจี๊ยบ
เดี๋ยวจะเริ่มกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบมันเก็บทุกวันนะกระเจี๊ยบ
เพราะกระเจี๊ยบมันโตเร็ว
โตเร็วโตเร็วมากกระเจี๊ยบ
ใช่
โอ้โหมันยังได้เยอะนะ
อันนี้ได้เยอะ
<laughs>
มันเก็บไม่หมดด้วยนะเนี่ย
ยังเก็บไม่หมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บอีกรอบอะ
ใช่
เอามาใส่
มันเก็บไม่ค่อยหมด แม่ก็เลือกอ่อน
นี่ครับ ปลอดสารพิษครับมะเขือนี่
ๆนี่ นี่นี่
ปลอดสารพิษ
ไปไหนก็นอนอยู่นี่แหละ นอนด้วย
นี่เดี๋ยวใส่ถุง ใส่ถุงชั่ง
อันเนี้ยกินดิบๆอร่อยมากเลย
ใช่เจี๊ยบนี่กินดิบๆนะ
อืมกินดิบๆไม่ต้องต้มนะ
บางคน บางคนต้ม
ใช่เนี่ยเนี่ยโห
ต้ม ต้มมันเป็นเมือกนะไม่ไม่ค่อยอร่อย
ใช่
กินดิบๆอร่อยฮะล้างสะอาดๆแล้วจิ้มน้ำพริกอร่อย
ใช่ จิ้มน้ำพริกกะปิ
อร่อยฮะ ส่วนมากจะกินดิบๆมากกว่า
ใช่มันจะกรอบๆคนไม่เคยกินแม่บอกให้กินเลย
เออ
บอกให้กินแล้วโหติดจิตใจคุณครูน้องอิ๋วที่โรงเรียน ไม่เคยกินแม่เอาไปให้เขาวันนั้นโอ้โห กินแล้วติดใจใหญ่เลยคุณครูน้องอิ๋ว อยู่วันนี้สั่งอีกแล้วคุณครู
ผมสั่งแล้ว
สั่งอีกแล้วเนี่ย เอาเอาคุณครูสามสิบบาทนะ
เท่าไหร่ สามสิบบาท
ค่ะ สามสิบบาทมาเช้าทุกวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาหยุดเขาจะต้องกิน
นี่ มีมะนาวด้วยนะ มะนาวมะนาวมันมันรกอยู่ยังไม่ได้ถอนหญ้า
อืม
เก็บยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มะนาวแพงอยู่
คุณครูน้องอิ๋วว่าจะเอาด้วย
เออมะนาว
เขาชอบเนี่ยในมะเขือตอแหลนะคุณครูบอกว่ามันกรอบมาก
นี่ไว้กินเอง กรอบดิ
วันเสาร์อาทิตย์คุณครูหยุดเขาจะทำกินกัน
นี่ ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาครับนี่
ใช่
นี่ฮะ วันนี้นี่ไม่ได้ฉีดยานี่ยังงามเลยนะฮะ
ไม่ได้ฉีดเลย
อืม ปลอดสารพิษกินอร่อยครับ
ไม่ได้ฉีดเลยค่ะยาเนี่ย
วันนั้นไป
บ้านหมอปลา
ฝากไม่ทันนะ เออแม่อามเขาเขา <laughs> เดินไปเก็บ
เก็บสองสามต้นนี่นะรีบไงไปส่งนักเรียนกลับมาก็รีบจ้วงเอาจ้วงเอาได้น้อยเดียว
ฝากฝากไม่ทันไม่อาม เออ อืม ให้ไม่ไม่ทันกินกับน้ำพริก
ค่ะ จะให้กินกับน้ำพริก เอฟ ซี
ถ้าจะ เอา
เนี่ย
นะครับ
บอก เอฟ ซี ท่านใดอยากกินก็มาซื้อที่บ้านได้นะ เห็นเลย
สวยอะมะเขือเปราะนี่ลูกสวยมากเลย ไม่มีหนอน ฮะไม่ฉีดยาไม่มีหนอนเลยนะ
เดี๋ยวรวมๆกันไปให้คุณครู คุณครูมะเขือเปราะ เปาะลูกเล็กๆ
เนี่ยเดี๋ยวขายพรุ่งนี้เช้าเลย ขายพรุ่งนี้เช้าเลยฮะ แม่กลอง เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปตลาดนัดเช้าฮะแม่กลอง สมุทรสงคราม โห ขายดีมาก
พม่าพม่าชอบ
ขายพม่าพม่าชอบกระเจี๊ยบ
คนไทยอ่า
นะกระเจี๊ยบ
ส่วนพม่าจะชอบกระเจี๊ยบ
ปลูกได้ฮะใครมี พื้นที่ว่างๆในบ้านนะตรงไหนตรงไหนก็ ปลูกทานเองได้ฮะมะเขือเปราะปลูกง่ายครับมะเขือเปราะ เขือเปราะมะเขือตอแหล กระเจี๊ยบเนี่ยปลูกง่ายฮะที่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 เห็นอยู่นี่ปลูกง่ายหมดเลยฮะ ทุกอย่างนี่ มัน ทนแดดทนน้ำทนฝนอ่ะ
นู่น
มันไม่เป็นไร
ปลูกปลูก
ปลูกง่ายมาก
นู่นให้คุณครู
ขอให้มีพื้นที่ว่างนะ แต่ที่นี่ที่บ้านแม่น้องอาร์มนี่ที่ว่างไม่ได้ครับ ต้องลงทุกอย่างฮะไม่ให้มีที่ว่างนะ
มะพร้าวน้ำหอมก็มีนะ
ใช่
มะพร้าวน้ำหอมยังไม่ได้
ไม่ไม่ให้มีที่ว่างเลยนู่น ถางหญ้าถอนหญ้าให้มันเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลง
คุณครู
จะลงกระเจี๊ยบอีกหน่อย กว่าจะหมดหน้าฝนก็คงได้ได้ได้เก็บอีกเยอะ นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่หลังบ้านเนี่ยต้นมะเขือเยอะนี่ ลงทุนไปกี่บาทนะ
ฮะ
ร้อยกว่าร้อยกว่าบาท <laughs> ลงทุนร้อยกว่าบาทเองนะฮะ
ใช่คุ้มเลยนะคุ้มคุ้ม
นี่ฮะลงทุนร้อยกว่าบาทเองนะ ได้ได้ขนาดนี้นะ
ใช่
ซื้อ แม่น้องอาร์มเขาไปซื้อไอ้
ซื้อเม็ดมา
ซื้อเม็ดเป็นซองมา ซองซองหนึ่งซองเออ
ซองละสิบห้าบาทเอง
แล้วก็มาเพาะเพาะแล้วก็มาขยายขยายเนี่ย
ไม่น่าไปซื้อเป็นซองอะ เม็ดก็เป็นซอง
ได้ทุนคืนแล้ว
ใช่เกินเกินทุนคืนอีก
<laughs> เกินทุนนะ เออ
เกินทุนอีก
เก็บวันเดียวได้ทุนคืนแล้วฮะ
เนี่ยอันนี้ไม่ต้องเพาะเลยปลูกเลยกระเจี๊ยบนะปลูกได้เลย
เออ เออเจี๊ยบปลูกเลย
เจี๊ยบปลูกได้เลยแป๊บเดียวแหละโอ้โหไม่ถึง
ลงลงทุนร้อยเดียวฮะ
กระเจี๊ยบเนี่ยประมาณครึ่งเดือนก็ออกแล้วนะ
เก็บ เก็บผลผลิตวันเดียวได้ทุนคืนแล้ว
กระเจี๊ยบนี่มันจะออกเร็วโตเร็ว
เนี่ย แล้วต่อไปนี้ประมาณสักเดือนสองเดือนนี้เป็นกำไรหมดเลยฮะ
ใช่
ใช่ ปลูกทุกปีครับนี่
เก็บ
ทุกปี
เก็บไปขายได้ตั้งเยอะแล้ว
นี่ปลอดสารพิษ ลูกค้าที่ที่เขากินทุกปีเขาจะรู้นะ
อืมใช่
ผมมันจะต่างกันครับ พวก ไอ้ ผักที่ฉีดยากับไม่ฉีดยามันจะต่างกันมาก นี่อย่างอย่างเช่นมะมะมะเขือเปราะนี่นะ ถ้าเป็นเป็นฉีดยานะ สีมันจะไม่แบบนี้แล้ว แล้วก็จะอยู่ได้ ไม่
สองสามวันก็เน่าแล้ว
เออ สองวันก็เน่าแล้วนี่
ฉีดยาเนี่ย
นาน
มีไหมน้องอาเก็บไว้ได้เป็นเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์นะ
สวย สวยมากเลยนี่ สวยอะสวย
ไม่สวย
แจ่ม
คัดคัดเอา
นี่กระเจี๊ยบ
ใหญ่ก็ส่วนใหญ่เล็กก็ส่วนเล็กเพราะพม่าก็ชอบอันใหญ่ๆพม่าเขาชอบ
ใช่ พม่าพม่าเอาอันใหญ่ไปกินไอ้เป็นแกงส้ม
ใช่
อ่า
พม่าแม่กอง
นี่ฮะ นี่เป็นเป็นกำไรนะฮะ
พม่าแม่กองก็จะเอาไปแกงส้ม
เยอะมากครับ
ส่วนคนไทยก็ชอบอันเล็ก
ถุง ถุงละสิบบาทสิบบาทนะ
ๆใช่ใช่
นี่ก็ได้เยอะแล้วนี่
แม่น้องอามก็
ก็ได้หลายร้อยเหมือนกันนะ
ได้อยู่ ตอนนั้นได้ก็สี่ร้อยห้าร้อยนะสี่สิบสี่สิบถุงก็ได้สี่ร้อย
ใช่
ถุงละสิบบาทสิบบาท
อันนี้ฮะถ้า ท่านใดมีพื้นที่ว่างนะที่บ้านนะฮะ
พอได้
สามารถ
ค่าขนมน้องอ๋อมน้องอิ๋ว
ปลูกไว้ทานเองได้ครับก็ถ้าเหลือจากการทานก็ ก็เอาไปขายขายได้ฮะขายได้ง่ายฮะพวกมะเขือนี่ฮะพวก มันเป็นอาหารนิยม มะเขือนี่
ทำได้หลายอย่าง
ใช่ทำได้หลายอย่างอะมะเขือนี่
มะเขือเนี่ย
มะเขือนี่ไม่ว่าจะ อะไรนะแกง
แกงต้มจิ้มน้ำพริก
เออโอ้หลายอย่างหลายชนิดมะเขือนี่
กินดิบๆเช้าแม่ยังซื้อหอยหล่นมากินเลยอร่อยมาก
ชุบมะเขือนะเออเดี๋ยวจะซุปมะเขือด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวลูกใหญ่ซุปมะเขือกินเลย <laughs> ไม่ได้กินนานแล้วนะ
ทำได้หลายอย่าง
ทำหลายอย่างมะเขือก็ มะเขือนี่ วันนั้นไปที่ไปเลี้ยงส้มตำเนี่ยก็เอานี่ไปไปด้วยฮะเอาไปใส่ส้มตำอื้อหือ
อืม อร่อย
อร่อยฮะ อร่อยทั่วหน้านะฮะ
อร่อยกันนะ
เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บต่ออีกรอบนะ เดี๋ยวให้ให้แม่น้องอาร์มใส่
ใส่เรื่อย
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวไปเก็บอีกรอบนึง
ๆเยอะค่ะ
ยังเหลือเยอะฮะ
ช่วงนี้หน้าฝนนี้ได้เยอะ